สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี พี ที ที BDMS SCC KBANK AOT ADVANC CPALL BBL ADVICE JMT ORN PTTEP VGI Delta เค ที บี และที่สำคัญผมจะมาพาหาหุ้นที่น่าสนใจ อ่า หุ้นที่น่าสนใจด้วยนะครับ ผ่านวิธีการแบบ professional trader ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ถ้าอยากรู้ดูให้จบนะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะ โอเคนะ เริ่มแรกเราต้องดูตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือเปรียบเสมือนเครื่องมือชี้นำนะ เครื่องมือชี้นำว่าหุ้นทั้งตลาดจะขึ้นหรือลงนะครับ หุ้นทั้งตลาดจะขึ้นหรือลงนะ มาตามแผนไหม มาตามแผนที่วางไว้ไหมครับ ตัวเซต นี่ไง เห็นไหมนะครับ ถ้าเราอ่านกราฟได้เนี่ย ถ้าเราอ่านกราฟได้เนี่ย มันก็พอที่จะ predict หรือว่าพยากรณ์ได้ ถูกไหม เพราะเรามองว่าอ่ะตัวเซตเนี่ยมันเป็น sideway ถูกป่ะ เป็น sideway แล้วก็ไฮเคนอาชิเป็นสีเขียวแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าแท่งเทียนจะเป็นสีแดงก็ตามนะ ถ้าไฮเคนอาชิเป็นสีเขียว เราสามารถพยากรณ์ได้ว่าเขามีโอกาสขึ้นมากกว่า เห็นไหม เหมือนช่วงเนี้ย สีเขียวก็ขึ้นไปเรื่อยอะ จนกว่าเขาจะมีสองแดงนะครับ พอสองแดงมาเขาก็ลงไปเรื่อย จนกว่าเขาจะมีสองเขียวเห็นไหม แบบนี้นะ แบบนี้นะ ดังนั้นตัวนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะ โอเค ถ้าเซตเป็นแบบนี้ ลุยต่อ หุ้นลุยต่อนะ อ่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ พี ที ที เป็นยังไง พี ที ที พี ที ที ก็ถือว่ากลับมาแล้วนะ ถือว่ากลับมาแล้วนะ สำหรับเจ้าตัว พี ที ที นะครับ กลับมายืนเหนือเส้นได้นะ กลับมายืนเหนือเส้นได้นะครับ อ่ะ กลับมายืนเหนือเส้นได้นะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ เพราะว่า ปกติ นะ ผมไม่ค่อยใช้ เส้น ที่เป็น แนวแบบ แนว แนวนี้นะ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน สำหรับ พี ที ที นะ เนี่ย อารมณ์เขาก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนะ เห็นไหม ป้า ไปตรงนี้นะ อืม พี ที ก็เป็นแบบนี้ นะครับ มีโอกาสเป็นแบบนี้ นะ มีโอกาสเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครซื้อมา ก็ระวังตรงนี้ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า นะ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ โอเค แต่ปกติผมจะชอบตีเส้น แนวนอนมากกว่านะครับ เส้น trend line เส้น เส้นแนวตั้งไม่ค่อยตีนะ โอเค เรามาดูตัวต่อมา BDMS นะครับ BDMS ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวต้าน ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะ แล้วก็มีอีก ตรงนี้ ให้ไปอีกเส้นหนึ่ง อ่ะ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ผ่านได้ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า นะ ส่วนแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ใครมีของ ยังเป็นสีเขียว นะครับ แท่งราคายังเป็นสีเขียว หมายความว่า หมายความว่าอะไร ขึ้นต่อหรือลงต่อ ขึ้นต่อหรือลงต่อสีเขียว อ่ะ เห็นไหม ขึ้นต่อหรือลงต่อสีเขียว ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่ขึ้นต่อหรือลงต่อ ขึ้นต่อ นะครับ เห็นไหมเนี่ย สีเขียว อันนี้สีแดงนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามีโอกาสขึ้นต่อนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวถัดมา SCC หลุดแล้วนะ ตัวนี้หลุดแล้ว เรารอเข้าอีกที สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ถัดมา KBank อ่า เป็นไง มาตามแผนไหมนะครับ วันนั้นเราวิเคราะห์ว่าถ้าเขาจะกลับมาเขาต้องกลับมายืนในกรอบนี้ให้ได้นะแล้วเบรกคราวนี้เบรกแล้วนะครับเบรกแล้วก็ไปต่อนะ แท่งราคายังเป็นสีเขียวนะครับ ใครที่ได้ซื้อแถวแถวหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ยินดีด้วย อย่าลืมกันหน้าทุนไว้ด้วยนะ อย่าลืมกันหน้าทุนไว้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้แนวเฝ้าระวังอีกแนวหนึ่งคือแนวบริเวณตรงนี้ ถ้าเขาขึ้นมาบริเวณตรงนี้อาจจะมีการเทขายนะที่หนึ่งร้อยสามสิบสองทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่ามีคนติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยก็เป็นแนวต้านค่อนข้างแข็งแรงนะหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยปืดลงมาปุ๊บชนตึ้งไม่ผ่านร่วงเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่มี KBank ถือต่อไปใช่ไหม แท่งราคาเป็นสีเขียวนะ ถัดมา เอ โอ ที เอ โอ ที เฝ้าระวังแล้วนะ มีแนวต้านตรงนี้นะ ถ้าผ่านไปได้ก็ตรงนี้นะนี่แนวต้านตรงนี้นะครับ แนวต้านตรงนี้เนาะอืมยกโลด้วยนะ ยกไฮแล้วนะ แสดงว่าเป็นแพทเทิร์นที่โอเคนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังใครยังไม่มีของรอเขาย่อก่อน เพราะว่าเนี่ยมันเป็นแนวต้าน รอย่อปุ๊บนะครับ รอย่อแล้ว อันนี้มันมีแนวรับแถวๆนี้เนี่ยตัวเนี่ยแนวที่มันทะลุ ก็รอแถวๆเนี่ยน่าจะไปแบบเนี้ยนะ ถ้า predict ไม่ผิดนะ ถ้าคิดไม่ถูก ก็อย่าว่ากัน <laughs> คิดไม่ถูกก็อย่าว่ากัน เพราะว่าอะไร คือเราก็แชร์มุมมองถูกป่ะ แต่ว่า คิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ชนปุ๊บเนี่ย เพราะว่าเขาขึ้นมาจาก ต้องเข้าใจว่าเขาขึ้นมาจากเท่าไหร่เขาขึ้นมาจากห้าสิบแปดขึ้นมาตรงเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าไปชนตรงเนี้ยสิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ก็ต้องมีคน take profit อยู่แล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้ายังไม่มีหุ้นก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะ รอเขาย่อลงมาก่อน เพราะว่าตัวนี้เขาทะลุเห็นไหมเนี่ยเขาทำโลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปื๊ดขึ้นไป ทะลุแล้วก็ย่อขึ้นมาปุ๊บย่อ อันนี้ก็จะต้องย่อลงมา แล้วค่อยไปต่อ แบบนี้นะ แบบนี้นะ อืม นะครับ โอเค ใครที่มีหุ้นถือไปเฝ้าระวัง หกสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าผ่านได้ หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า ถ้าไม่มีหุ้นรอ โอ้ Advance Sideway นะ Sideway ก็ ง่ายๆนะครับ เรา รอที่ข้างล่าง นะครับ ถ้าถึงข้างล่างแล้วก็ ค่อยซัดนะ ถ้าถึงข้างล่างค่อยซัดนะครับ ถ้าไม่ถึงเราก็ก็รอเออ เพราะว่าตอนนี้ซื้อขายไม่ได้ ทำไม เพราะว่า เนี่ยราคามันอยู่ตรงกลางเลยอีกนิดเดียวถึงแนวต้าน อีกนิดเดียวถึงแนวรับเนี่ย พอๆกันนะสาม สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์โดน ก็สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะเข้าไปซื้อทำไมอ่ะ ใช่ปะรอข้างล่างดีกว่า สู้รอข้างล่างอ่ะ รอแถวๆนี้อ่ะ รอตรงนี้ปึ๊บแล้วไปขายตรงนี้ แล้ว stop loss ตรงนี้ อ่ะ เนี่ยได้แปดเสียสองจุดห้าคุ้มกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นเรารอข้างล่างดีกว่านะ ถัดมา ซี พี โอ อ่ะ มาตามไหม มาตามที่เขียนไว้ไหมเนี่ยครับ เห็นไหมลงมาปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปเนี่ย นะใครที่ ตามตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตามตั้งแต่ตรงนี้ก็โอ้ กี่เปอร์เซ็นต์อาจจะสิบเปอร์เซ็นต์ละ นะครับ ซี พี โอ จะสิบเปอร์เซ็นต์เฝ้าระวังบริเวณ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า นะ แต่ว่าถ้าผ่านได้ก็ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบเก้าบาทนะครับ ซื้อตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ BBL อ่า BBL หลุดใช่ไหม อันเนี้ยเหมือนเขาเหมือน KBank อ่ะนะครับ ถ้าเขาจะกลับมา ถ้าเขาจะกลับมาเขาต้อง ยืนเหนือ กรอบให้ได้อ่ะยืนเหนือกรอบให้ได้แบบนี้ นะครับ ต้องเด้งขึ้นมาเหนือกรอบให้ได้นะ ก็ลุ้นนะวันนี้ขอให้เข้ามาอยู่ในโซนกรอบนะครับ แต่ตอนนี้มันก็เข้ามาแล้วนะ เนี่ยสี่สิบสองเนี่ยมาแปะๆละ มาแปะๆละนะครับ อืม ถ้าใครจะเทรด ก็สามารถเทรดได้แหละ เทรดก็สามารถเทรดได้ แล้ววาง stop loss ไว้ตรงนี้ ร้อยสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะ ถ้าหลุด ร้อยสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์หมอบ ตัวถัดมา แอดไว้ อืม อันนี้เพิ่งเข้าตลาดได้ไม่นาน อืม ก็ ก็มีโอกาสขึ้นไป แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นแนวต้านแล้วนะ อันนี้ชนแนวต้านตรงนี้ โอเคนะครับ ถ้าทะลุห้าบาทได้มีโอกาสไปทดสอบที่ ตรงนี้เราอาจจะย่อ ถ้าเขาจะไปมันจะลักษณะประมาณนี้ นะ ถ้าเขาจะไปนะแต่ว่าถ้าเขาจะลง มันก็จะประมาณนี้แหละ เห็นไหมเพราะว่าอันนี้ เด้งปึ้ง ตรงนี้เด้งขึ้นมาปึ๊บ ลงมาตรงนี้ เด้งขึ้นมาไม่ผ่าน มันก็จะทะลุตรงนี้ ประมาณนี้งงไหม งงไหมอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีแดง นะครับ ประมาณนี้คือมันทำไฮ เดี๋ยวผมเอาออก เนี่ยทำไฮทำโล ทำไฮทำโล อันนี้ถ้ามันไม่ทำไฮสูงกว่าตรงนี้ อ่ามันอาจจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม มันจะทำโลต่ำกว่าตรงนี้แล้วนะคราวเนี้ยเห็นไหมโลมันจะ ลงไปเรื่อยๆไฮก็จะลงไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ต้องดูนะต้องดูนะครับ ถ้าจะไปต่อได้เนี่ยต้องทะลุ ห้าบาทสามสิบห้านะ ถัดมา JMT แนวโน้มขาขึ้นเนาะ ไม่ใช่สิ <laughs> เออเมื่อกี้ดู time frame สามสิบนี่นะ โอเคเป็นแนวโน้มขาลงนะแต่เด้งนะครับ เด้งไม่เท่ากับขึ้นนะต้องบอกไว้ก่อน เออเด้งไม่เท่ากับขึ้นนะก็มีโอกาสเด้งขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงต่อ นะ สำหรับ JMT นะครับ ใครที่มีหุ้น ซื้อเข้าตั้งแต่ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ยี่สิบเอ็ดบาทก็ดีใจด้วยอย่าลืม กันหน้าทุนนะ หลุดตรงนี้ยอมนะครับ หลุดตรงนี้ยอมนะ ยี่สิบบาทสามสิบยอม โอ้ ตัวนี้สวย ไร้แนวต้าน ถ้าไม่มีแนวต้านเราก็ใช้ฟิบโบเอา ไม่ยากนะครับ สำหรับใครที่อยาก รู้เทคนิคนะครับก็สามารถ ทักเข้ามาที่ไลน์ ได้นะ ผม จะ เริ่มกลับมาเปิดสอน อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ไม่ได้สอนรวมมานานนะครับ ไม่ได้สอนรวมมานาน นะ คิดก่อนว่าสอนตอนไหน น่าจะมีเปิดสอนนะครับ น่าจะมีเปิดสอน โอเค ตัวนี้ ORN นะ ก็ถือต่อไปใครมีหุ้นนะครับ แนวต้านบาทหกสิบสี่ สองบาทสิบสี่นะ แนวรับ หนึ่งบาทสามสิบสามนะ ถัดมา ตัว พี ที อี พี นะ พี ที อี พี ขึ้นมาแล้ว แนวรับอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขาชนแนวต้านใหญ่แล้วนะ เออ เขาชนแนวต้านใหญ่แล้ว ถ้าผ่านได้ก็นู่นเลย หนึ่งร้อยหกสิบสาม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยมีกลุ่มแนวต้านเพียบเลย ตรงนี้ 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 อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้ก็พวกนี้แหละ พร้อมขายใส่อ่ะ <laughs> นะ ก็พร้อมขายใส่ มันถึงเรียกว่าแนวต้านไง นะ โอเค ก็ถือต่อไปนะครับ ถือต่อไป เฝ้าระวังนะ เฝ้าระวังที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ผ่านได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม วิจัยขาลงนะ ไม่ดู เสียเวลา เดลต้าไม่ลงมาก็ไม่เอานะครับ รอที่ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบสอง บาทนะ อ่ะ เค ที บี อ่ะ เข้ามาในกรอบละนะครับ เค ที บี เข้ามาในกรอบละ แบบนี้สวยนะ สามารถเข้าได้ เพราะว่าอะไร สองเขียว สามเขียวแล้วเนี่ย เห็นไหมแนวต้านคือตรงนี้นะครับ แนวต้านคือตรงนี้ stop loss อยู่ตรงนี้ อ่ะ ก็ลองพิจารณาดูครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเราสวนแนวโน้มนะ เราสวนแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมี stop loss นะครับ โอเค พอเป็น guideline นะ ถ้าใครที่มี เค ที บี อยู่ก็ยังไม่ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ cut เนี่ย ถ้าหลุด สิบห้าบาทหกสิบ ยอมนะ สิบห้าบาทห้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจบ้าง อันนี้มันพวกที่แบบมีการซื้อขายเยอะใช่ไหม เราก็มาสแกนหาครับ สำหรับคนที่เป็นโปรเทรดเดอร์เราก็ไม่ได้เสียเวลามานั่งดูหุ้นแบบนี้หรอก เขาก็สแกนหาเอาเลยนะ อันนี้ก็ ก็มีสูตรนะครับ สแกนหาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็นั่นแหละ ผมตั้งสูตรไว้ละ ปึ๊บ เห็นไหม พวกที่เป็น มือใหม่อ่ะโอ้ยกว่าจะหาหุ้น เทรดได้แต่ละตัวแทบตายฮะ เนี่ยครับคนที่เป็นโปรเทรดเดอร์เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บมาสแกนหาเจอเลย นะ ซี เซ็ต นะครับก็ตรงนี้คนที่อยู่ในไลน์ กลุ่มปิดนะครับอ่าไลน์กลุ่มปิดของเราก็ บวกกันยับนะครับตัว ซี เซ็ต นะครับตอนนี้เรา ก็ซื้อได้นะคนทั่วไปเขาน่าจะซื้อแหละแต่ว่าพวกเราจะขายใส่ละ <laughs> นะ ผมบอกนักเรียนบอกว่าเฮ้ย เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้เราขายใส่มันเลยนะ อุ้ย พูดไม่เพราะ ขอโทษนะ ขึ้นมาตรงเนี้ยพวกผมจะขายใส่เลย ซื้อเลย เอ ที โอ มาก็ถึงแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย ใช่ป่ะก็จะขายใส่เลย นะครับอ่ะ ตัวนี้เห็นไหมแจ่มไหม เนี่ยแจ่มไหม ไม่ต้องเสียเวลาหาหุ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ นักลงทุนจะได้จากผมถ้าเข้ามาเรียนนะ อ่าถ้าเข้ามาเรียนก็จะได้แบบเนี้ย คุณไม่ต้องมาเสียเวลาแบบ โอ้โหไปนั่งฟังบทวิเคราะห์ เออแต่แต่ว่าอย่าลืมฟังช่องผมด้วยนะ เออ นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า ฟังบทวิเคราะห์ไม่ดีนะแต่ว่า แต่ว่ามันก็ ถ้าใช้วิธีนี้มันก็ลดทอนได้นานนะ อาจจะเป็นคุณสแกนหาหุ้นปุ๊บแล้วก็ถามเขาเลยปึ้งตัวนี้ดีไหม แค่แค่นั้นถูกป่ะ เราไม่ต้องแบบไป อะไรเยอะแยะ เนี่ยครับตัวนี้ก็สวยนะ อืม ก็ประมาณเนี้ย เห็นป่ะ ก็ประมาณเนี้ย อ่า เอส แอล ตรงนี้ อืม ไหม เนี่ย เป็นรูปถ้วยปะเนี่ย รูปถ้วยกับหัวไหมเนี่ยแป๊ดแบบนี้ไหม เออ เห็นไหม ต้องเสียเวลาไหมเนี่ยหาหุ้น คนที่เรียนกับผมส่วนมากเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องหาหุ้นนะครับ แต่เขามีปัญหาเรื่องหาเงินมาซื้อหุ้น เจอสวยเยอะจัดนะเห็นปะ เนี่ย โอ้แจำๆเลยเนี่ยแจำๆเลยเนี่ยทางทางโล่งเลยเห็นไหมลงมานี่โล่งเลยนะ ลงมานี่โล่งเลย ไม่มี ไม่มีด่านเลยเห็นไหม ตอนขึ้นมันก็จะขึ้นโล่งเหมือนกันแหละไม่มีด่านเหมือนกัน อืม อ่ะตีแนวรับแนวต้านให้ เรื่องแนวรับแนวต้านนี้คุณแบบ โป๊ะปะโป๊ะปะเลยอ่ะ ผมจะเทรน คุณจนมันเข้าสายเลือดเหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะ นักปั้นซูชิอ่ะที่เขาปั้นอ่ะ ของญี่ปุ่นอ่ะ ที่เขาปั้นแบบ หยิบมาปุ๊บเนี่ยชั่งชั่งแล้วแบบ จำนวนน้ำหนักเท่านี้กรัมเลยอ่ะ นะ เพราะว่าผมจะให้นักเรียน ทำ ทำซ้ำอยู่นั่นน่ะ เออ ทำซ้ำจนแบบว่า แค่เอาหางตามองนะ หางตามองก็รู้แล้วว่ามันเป็นแนวโน้มอะไร โอ้ย เฮ้ย เออไม่ได้โม้นะไม่ใช่ ไอ้นั่นนะแต่ว่าเพราะว่าเราทำซ้ำบ่อยๆนะครับอืมเห็นไหม เยอะไหมเนี่ยหุ้นที่เป็นขาขึ้น แล้วคุณไปเล่นเพื่ออะไรขาลงโอ้ อันนี้มันชนละไม่เอา อันนี้ก็ขึ้นไหมถ้าขาขึ้นนะ เออ ก็ยังพอได้เห็นไหม แนวรับแนวต้าน เป็นไงเนี่ย ตีแป๊บเดียว คุณก็ตีได้แบบผมนี่แหละ ผมตีได้คุณก็ตีได้ ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับ ไปดูต่อเอานะ ไม่พูดชื่อหุ้นด้วยนะ ใช่ปะอันนี้ S อันนี้พูดได้นะอันนี้มันจะชนละ อืม อืมโอ้ อันนี้ดี ทางโล่ง อืม อืม นี่ทางโล่ง ใช่ไหม อืม ถือว่าใช้ได้อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือ วิธีการนะครับสำหรับ คนที่เป็นโปรนะเขาก็แบบนี่แหละไม่ได้ยุ่งยากหาหุ้นอะไรเขาไม่ได้เทรดด้วยเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อย มันวิ่งไม่แรงไงนะ นะครับคุณจะหมดปัญหาเรื่องการเข้า หมดปัญหาเรื่องการออก หมดปัญหาเรื่องการหาหุ้นนะเราสแกนหาเอาเลยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับ เรียนนะก็ไลน์เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ อ่าไลน์เข้ามาที่ตรงนี้นะ เปิดในรอบ สอง ปีนะครับ ผมจะรับจำนวนจำกัดนะครับ รับไม่เกิน ห้าสิบ คนนะ ไม่เกิน ห้าสิบ คน รับ ห้าสิบ คนอ่ะอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน นะครับ รับ ห้าสิบ คนแล้วเทรนกัน ยาวๆเลยจับมือทำกันยาวๆเลยนะ จนกว่าคุณจะเป็นอ่ะ เออ นะครับ ให้ส่งการบ้านเหมือนเด็กน้อยหอยสังอ่ะ ทำไมไม่ส่งการบ้านงี้เลยนะ ฮะ อย่างนี้เลยนะ เคี่ยนนะครับ ผมจะเคี่ยนอะไรวะ เออ เคี่ยนแล้วก็ประจานในกลุ่มว่าคนนี้ไม่ส่งการบ้านอะไรเงี้ย เออ พูดเล่นพูดเล่นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับ รับจำนวนจำกัดแค่ ห้าสิบ คนนะครับ อืม แค่ ห้าสิบ คนนะ เอาไปเลยอ่ะ นะ สแกนหาแบบง่ายๆ มีเหนือกว่าสแกนอีกนะ คุณไม่ต้องทำอะไรให้มันแบบ แจ้งเตือนคุณอ่ะ เออ นะครับ อันนั้นก็ว่ากันไปนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ